สวัสดี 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 สวัสดีพ่อแม่พี่น้องปู่ย่าตายาย เอฟ ซี เฮียจีวอน มาทักทายยามบ่ายๆ สิบห้านาฬิกาสี่สิบเก้านาที สิบห้านาฬิกาสี่สิบเก้านาที ก็ พรุ่งนี้ จะไป พาเฮียจีวอนไปโรงพยาบาลตามหมอนัดครับผม ออกมาผ่อนคลาย สบง หมักสบงหมักหน้ามืน หมักสบงครับหมักสบง เฮียจีวอน สวัสดีกดแชร์ให้ด้วยกดแชร์ให้ด้วย มาทักทายกันทุกคนทุกท่าน ช่วงบ่ายๆ เฮียจีวอนกินอาหารได้เยอะได้เยอะมากเลย กินได้เยอะวันนี้ยังไม่ทันได้เห็นขับถ่ายเลย ยังไม่ทันได้เห็นขับถ่ายเลย ถึงเวลาเขาก็ รีแลกซ์ขับถ่าย พรุ่งนี้จะไปหาหมอ คุณหมอนัด คุณหมอนัด ถามว่าไปทำไม ไปให้คุณหมอตรวจตรวจ มีเชื้อหลงเหลือไหม ก็ ไปดูแผลดูแผล บักสบงบักสบง กดแชร์ให้ด้วยกดแชร์ให้ด้วย กดแชร์ให้หน่อย ส่งดาวท่านที่มีดาวก็ส่งมาให้เฮียจีวอนด้วย ท่านที่มีดาวก็ส่งมาให้เฮียจีวอน ไม่มีก็ไม่เป็นไรไม่มีก็ไม่เป็นไร เฮียจีวอนบอกอย่ามากวน อย่ามากวนพี่ พี่กำลังสบายอกสบายใจ พี่กำลังสบายอกสบายใจ นอนเล่นครับ เฮียจีวอน ตัวจริงเสียงจริง เนี่ยมัน ก็ทักทายทุกคน อย่ากวนพี่ลูกอย่ากวนพี่ นะโมอย่ากวนพี่ สวัสดีทุกคน ที่เข้ามาดูเข้ามาชม ขอบคุณมากมาย นะโม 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 มานวดให้หลวงตาลุก นวดไม่เคยได้กินขนมสักที หมอนวดประจำตัว บักนะโม เฮียหายดีหรือยังยังยังเลย ยังไม่ร้อยยังไม่ร้อย เออบักกันยังส้นโทรศัพท์ให้ยัง ดื้อ หน้ามึน บัก หน้ามึนหน้ามึน หน้ามึนครับผมเป็นแมวหน้ามึน หน้ามึน สบุงบอกผมเป็นแมวหน้ามึน ดูพี่จีวรเขามองหน้า เดี๋ยวเถอะเดี๋ยวเถอะ เออ หน้ามึนใช่ไหม โดนฝ่ามืออรหันต์ของพี่จะหน้ามึนไม่ออก เออออกแน่บักอันนี้ ยางโซ่อยู่ เฮียจีวรยังหล่อเหมือนเดิมใกล้แล้ว เดี๋ยวก็หล่อเดี๋ยวก็หล่อเนี่ยบักสบุง บักสบุงมันหน้ามึน มันดื้อมันมันอยากให้ลาก มันอยากให้ลาก สวัสดีสวัสดีทุกคนยามบ่ายๆนะ สิบห้านาฬิกาห้าสิบสี่นาทีกดแชร์ให้ด้วย กดแชร์ให้หน่อย เพื่อ เผยแพร่ความน่ารักของเฮียจีวอนใกล้จะหล่อแล้วเฮียจีวอน รูปร่างหน้าตาใกล้จะมาแล้ว รออีกนิดนึง รอความหล่อจะกลับมาอีกนิดนึง เฮียจีวอนครับ บักสบง บักสบงกับเฮียจีวอน มัน โชค บักโชคอยากมีส่วนร่วม ฮะ ตอนนี้ทุกวันนี้ยังไม่ทันได้ให้รับแขกนะ ยังไม่ทันได้ให้รับแขก คนที่ตั้งใจจะมาหาเฮียจีวอน ก็อย่าพึ่งอย่าพึ่งมาช่วงนี้ เดี๋ยวให้เฮียจีวอนหายเต็มร้อยร้อยเปอร์เซ็นต์ก่อนค่อย ค่อยมาค่อยมาเยี่ยมเฮียจีวอน เออ ค่อยมาผูกแขนเฮียจีวอนก็แล้วกัน ตอนนี้ยังยังยังไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ ยังไม่ได้ให้รับแขก ต้องรอให้เขาหายร้อยเปอร์เซ็นต์ก่อน เดี๋ยวค่อยมาเดี๋ยวค่อยมาเยี่ยมเยียนเฮียจีวอนอีกครั้งหนึ่ง ใครมีของขวัญหรือว่าใครมี อะไรก็ มา ต้อนเฮียจีวอนได้ <laughs> มาผูกแขนเฮียจีวอนเอินขวัญเฮียจีวอน เนี่ยบักสะบง <laughs> ดูมันดูมัน <laughs> อยากให้พ่อลากอืม อยากให้พ่อลากพ่อขี้เกียจลากครับ เหนื่อย อยู่กับบักสะบงเหนื่อย เหนื่อยมากๆเลย วันเกิดเฮียจีวอนสิบเก้าพฤษภาคม วันเกิดเฮียจีวอนสิบเก้าพฤษภาคมจะทำบุญใหญ่ จะพาทำบุญใหญ่ ทำบุญพาเฮียจีวอนทำบุญใหญ่เลย เพื่อ เอินขวัญเฮียจีวอน ที่เฮียจีวอนหายกลับมา ที่สิบเก้าพฤษภาคม จัดโรงทานใหญ่เลย ตั้งโรงทานเยอะๆเลย แล้วก็ เรียกเด็กๆคนเฒ่าคนแก่มาทาน คนสัญจรมากินมาทาน รอร่วมบุญด้วยกันกับเฮียจีวอนนะ ญาติโยมทุกคนทุกท่านรอร่วมบุญกับเฮียจีวอน เอิญขวัญเฮียจีวอนวันที่สิบเก้าพฤษภาคม วันที่สิบเก้าวันเกิดเฮียจีวอนจะพาทำบุญใหญ่จะพาเอิ้นขวัญเฮียจีวอนผูกแขน ผูกแขนเฮียจีวอน ใครมี อะไรอยากจะต้อนเฮียจีวอนก็ ก็ค่อยค่อยต้อนวันนั้นก็แล้วกัน ร่วมทำบุญด้วยกันอืม ทำบุญเนื่องใน วันที่เฮียจีวอนหายปกติวันเกิดเฮียจีวอนนโม <laughs> นโมก็อยากมีส่วนร่วมครับ นอนบักสะบงโน้บักสะบงมันมีที่นอน <laughs> เขาหน้ามึน บักสะบงนี่มันมัน ได้ทุกเรื่องได้ทุกแบบเลยนะสะบง เฮียจีวอนเขานอนเขากินกินข้าวเสร็จแล้ว ป้อนอาหารให้เฮียจีวอนกินนี่ทุก ทุกสี่ชั่วโมง เขากินเองก็เยอะเขากินเองกินอาหารเม็ด ก็เยอะ แต่ว่าต้องป้อนทุกสี่ชั่วโมง ถ้าเขาไม่อิ่มเขาก็กินเอง หนูเกิดสิบแปดเฮียเกิดสิบเก้าโอ้ เดี๋ยวค่อยมาอวยพรด้วยกัน เด็กนอนสบายนอนสบายเปิดแอร์ให้นอน ไม่ร้อน พรุ่งนี้เฮียจีวอนไป ขอนแก่นอีกแล้วเดินทางอีกแล้วไปตรวจคุณหมออีกแล้ว คุณหมอคิดถึงอีกแล้ว พรุ่งนี้จะไปตรวจคุณหมอครับผม ตอนนี้กำลังชาร์จแบตอยู่ กำลังชาร์จแบต ชาร์จ กับบักสบง บักสบงคงไม่ได้ไปพรุ่งนี้พรุ่งนี้ไม่ได้ไปพรุ่งนี้ให้อยู่เพราะว่าไปกลับ ไปแล้วก็กลับ บักสบงไม่ได้ไป เขานอนนะนี่เฮียจีวอนเขาหลับเลยนะนี่ นะ <laughs> จีวอน จีวอนลุก โอ้ทำหน้าทำตา จีวอน สวัสดีสวัสดีเนาะ ช่วงบ่ายๆ ขอบคุณทุกคนมาแจ้งข่าว เฮียจีวอนยังต้องกินยาอยู่ไหมกินยากินยาอยู่ กินยาฆ่าเชื้อเออ ก็เรียกยาอะไรยาปฏิชีวนะอืมยาฆ่าเชื้อแล้วก็ ให้กินอ่าแล้วก็อ่า ปรับ ปรับ ปรับลำไส้เรียกว่าปรับลำไส้ที่ผสมกับอาหารนะ ก็เรียกยาอะไรนะยา ปรับ ปรับลำไส้อะ ผสมกับอาหาร สบง เฮียนิ่งมากไม่ได้นิ่ง ตอนนี้เขาหลับ <laughs> บักอันนี้มันมากวนบักน้อยๆมันมากวน บักน้อยๆมันมากวน นะโม นะโม นะโมมันแสนรู้ นะโมนี่ เวลา อยาก จะให้นวดตอนไหนนี่เรียกมาเลย ทุกวันนี้เก่ง นวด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 เสร็จอ้อนขอขนม อืม เบิ่งมือแน่ว่าเอ๊ะเบิ่งก็บ่ได้เหรอ มือเบิ่งก็บ่ได้ เฮียจีวอนครับ โอเคขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูเข้ามาชมขออนุญาตลงไลฟ์ก่อนนะสาธุ